ตามติดแดนใต้กับผมมูฮัมหมัดวาฟีมัดดากะกุลครับ วันนอหวังชาวภาคใต้เลือกประชาชาติชูพลังเลือกพรรคอุมมะห์ สิบสอง เขตใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นายวันมูฮัมหมัดนอมัทาหัวหน้าพรรคประชาชาติพร้อมด้วยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องสสบัญชีรายชื่อและเลขาธิการพรรคประชาชาตินำคณะพรรคประชาชาติและนายสมมติเบญจลักษ์สสเขตสี่ปัตตานีร่วมกิจกรรมมอบอาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีบริเวณมัสยิดบาซาวะเซ็งอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีโดยมีนายเศรษฐ์อัลยุฟรีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีเป็นประธานในพิธีและมีชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้ง สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ผู้แทนมัสยิดและตาริกากว่า หนึ่งร้อยสิบห้า แห่งในจังหวัดปัตตานีร่วมกิจกรรมนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาหัวหน้าพรรคประชาชาติได้กล่าวบนเวทีว่าครั้งนี้พรรคประชาชาติเป็นพรรคที่ไม่ใช่คนจากกรุงเทพแต่เป็นพรรคของพวกเรา มีคนของเราเป็นหัวหน้าพรรค ทำไมเราจะต้องทิ้งคนของเรา พรรคของเรา ไปเลือกพรรคของคนอื่นคนไกลทำไม การเลือกตั้งรอบหน้าขอให้พี่น้องประชาชนเลือกพวกเรา คนของเรา เราต้องการสสสิบสองคนทั้งสิบสองเขต ใครทำได้บ้าง ผมทำไม่ได้เพียงลำพัง แต่หากมีพี่น้องในพื้นที่ช่วยเรา ทุกคนก็จะทำมันได้ เรามีเครือญาติที่สายบุรี ปะนาเระ โคกโพหรือที่ไหนในพื้นที่แห่งนี้เราทำได้ เราต้องร่วมกันบอกว่าต่อจากนี้ไปจะหลับตาการเลือกพรรคประชาชาติให้เหมือนปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ครั้งนี้ขอให้เลือกพรรคประชาชาติให้หมดสักครั้งด้านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องสสบัญชีรายชื่อและเลขาธิการพรรคประชาชาติได้กล่าวว่าครั้งที่แล้วเราไม่ได้เป็นรัฐบาลเราก็ทำได้บางอย่างเท่านั้นเราเขียนในนโยบายว่าเกษตรกรไม่มีที่ทำกินต้องมีที่ทำกินและมีกรรมสิทธิ์ก่อนที่จะเขียนนโยบายพรรคประชาชาติได้คุยกับคนในพื้นที่คุยกับคนบนดอยคุยกับคนในกรุงเทพมหานครเราคิดนโยบายกระทั่งจังหวัดไหนพร้อมก็เลือกตั้งผู้ว่าอาจจะทำเป็นประชามติเพราะเราถูกแก้ปัญหาด้วยผู้ไม่หวังดีมาโดยตลอดเขาเอาคนจากที่อื่นมาแก้ปัญหาในบ้านเราเราไม่เคยเอาผู้รู้ที่ดีมาแก้ปัญหาในพื้นที่บ้านเราเช่นกันวิธีของพรรคประชาชาติที่เราจะแก้ความเหลื่อมล้ำด้วยการศึกษาไม่ได้เพียงทางเดียวแต่เราจะแก้ความเหลื่อมล้ำจากคนยากจนให้ได้ทั่วถึงเพราะทั่วโลกหลายๆประเทศก็พิสูจน์มาแล้วถ้าคุณจะแก้ความเหลื่อมล้ำคุณต้องไปให้สวัสดิการทั่วหน้าคือสิทธิ์ต้องเสมอกันเท่าเทียมกันวันนี้ทางออกของประเทศไทยเราต้องมาทำนโยบายให้เรียนฟรีทางเดียวที่จะก้าวพ้นกับดักความเหลื่อมล้ำทำให้ทุกคนมีความรู้สิ่งดีๆจะเข้ามาในบ้านเราและเช่นกันอาคารแห่งนี้สร้างด้วยความรู้ไม่ได้สร้างด้วยอาวุธและเรามาสื่อสารว่าพรรคประชาชาติเป็นพรรคของเราทุกคนเรามาร่วมกันแก้ปัญหาไปด้วยกัน ผู้การตำรวจนราชี้ประชาชนขับรถชนด่านมีไฟส่องสว่างฝ่ายชนรับประมาทคู่กรณีเจรจาแล้วที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสพลตำรวจตรีแวสาแมสาและผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสและพันตำรวจโทอัตพลสลับเพชรสารวัตรสภ.ปาลุกาสามเมาะอำเภอบาเจาะได้แถลงข่าวชี้แจงตามที่ปรากฏข่าวตามโซเชียลเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาได้มีอุบัติเหตุรถยนต์เฉี่ยวชนหอสูงจุดตรวจมั่นคงผู้ขับรถยนต์คือนายอับดุลละห์อาเวซอขับขี่รถยนต์ยี่ห้อเชฟโรเลตครูซสีขาวคันหมายเลขทะเบียน สอง กส เก้าสามห้า กรุงเทพมาตามถนนหมายเลข สี่สิบสอง จากจังหวัดนราธิวาสมุ่งหน้าสู่จังหวัดปัตตานีเมื่อมาถึงบริเวณจุดตรวจความมั่นคงสามฝ่ายบ้านบาตูตำบลปาลุกาสามเมาะรถได้เสียหลักชนกับหอคอยสูงทำให้หอคอยสูงที่ตั้งอยู่บริเวณเกาะกลางถนนได้รับความเสียหายสายสัญญาณสายเคเบิลและอุปกรณ์ต่างๆของบริษัทเอกชนซึ่งรถยนต์ของนายอับดุลลอฮ์ที่ขับมานั้นได้รับความเสียหายเช่นกันในส่วนของนายอับดุลลอฮ์ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดหลังจากเกิดเหตุนั้นพนักงานสอบสวนปลุกาสามเมาะได้เรียกนายอับดุลลอฮ์อาแวซอเป็นผู้ขับขี่รถยนต์ดังกล่าวและเจ้าหน้าที่ทหารพรานกองทัพเรือซึ่งเป็นตัวแทนของหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธินทหารเรือที่ สิบเอ็ด มาพูดคุยกันที่สภ.ปลุกาสามเมาะจากการสอบสวนนั้นนายอับดุลลอฮ์รับว่าเป็นฝ่ายประมาทจริงที่ได้เฉี่ยวชนหอคอยสูงและได้เจรจาค่าเสียหายโดยทางฝ่ายนายอับดุลลอฮ์นั้นยินยอมที่จะชดใช้ซ่อมแซมหอคอยสูงดังกล่าวแล้วและได้ชดใช้เป็นเงินในจำนวนหนึ่งแล้วซึ่งทางเจ้าหน้าที่ทหารพรานกองทัพเรือยินยอมสำหรับจุดตรวจบ้านบาตูที่เกิดเหตุนั้นเป็นจุดตรวจความมั่นคงซึ่งบูรณาการกำลังทั้งสามฝ่ายทหารตำรวจและฝ่ายปกครองซึ่งตั้งตามคำสั่งของกรมนภาคสี่ส่วนหน้าโดยสภาพของบริเวณจุดตรวจดังกล่าวนั้นเป็นถนนสี่ช่องการเดินถนนมีเกาะกลางแบ่งแยกขาเข้าขาออกมีไฟประจำด่านไฟข้างถนนและไฟจากบริเวณที่ทำการจุดตรวจสามารถส่องสว่างและมองเห็นได้ชัดและตั้งแต่ตั้งด่านนี้มายังไม่เคยมีอุบัติเหตุแต่อย่างใดสำหรับความคืบหน้าคู่กรณีชนด่านผู้เสียหายและผู้ประสบอุบัติเหตุได้มีการพูดคุยกันแล้วหากมีเหตุข้อตกลงทั้งสองฝ่ายก็สามารถฟ้องร้องได้ตามกฎหมายโดยผู้ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้มีการพูดคุยสู่การแก้ไขทุกฝ่ายพึงพอใจต่อการแก้ไขปัญหาดังกล่าวแล้ว ตามติดแดนใต้ครั้งใหม่ในโอกาสหน้าเวลาเดิมครับ